สวัสดีเพื่อนลาลาลา มาร้องเพลงกันเถิดลาลาลา มาเต้นและยิ้มไปด้วยกัน สวัสดีเพื่อนลาลาลา อรุณสวัสดิ์ลาลาลา อรุณสวัสดิ์ลาลาลา พระอาทิตย์ขึ้นสวยสดใส อรุณสวัสดิ์ลาลาลา สวัสดีตอนบ่ายลาลา สวัสดีตอนบ่ายลาลาลา ออกไปเล่นให้สนุกกันเถอะสวัสดีตอนบ่ายลาลาลา สวัสดีตอนเย็นลาลา สวัสดีตอนเย็นลาลา ดวงดาวเริ่มส่องแสงระยิบ สวัสดีตอนเย็นลาลา ราตรีสวัสดิ์ลาลาลา ราตรีสวัสดิ์ลาลาลา หลับฝันดีในคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ลาลาลา ขอบคุณเพื่อนลาลาลา ไว้พบกันใหม่นะลาลา ลาแล้วน่ารักกันอีกครั้งขอบคุณเพื่อนลาลาลา
Thank you for watching.
Subscribe for more content.